มาแล้วขี้นก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้มามืดค่ำมากๆเลยนะคะเพิ่งเคลียร์ธุระเสร็จนะคะ ได้ กุ้งก้ามกรามกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองนะคะมาฉลอง 1000 subscribe วันนี้ก่อนที่จะไปกินนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่เอ็นดูเมตตาช่องเล็กๆช่องนี้นะคะให้มาถึงก้าวแรกของการทำยูทูบเบอร์นะคะ ก็ พี่ๆท่านไหนที่ยังอยู่ตั้งแต่คนติดตามหลักสิบ หรือหลักร้อยก็ยังจำได้ดีนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ไม่พูดเยอะแล้วเนาะมาจ้าแซ่บๆน้องกันจ้า กินเลยเนาะเพราะว่ามืดค่ำจริงๆนะ เป็นกุ้งก้ามกรามนะคะแบบนี้ มืดมากแต่ก็อยากมาบรรยากาศทุ่งนาให้ทุกคนได้แบบได้เห็นเนาะ ได้เห็นบรรยากาศได้ฟังเสียงเขียดนะคะ ขอกินแต่ตัวเนาะหัวมันแบบเดี๋ยวเอาไปกินที่บ้านนะคะ มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า วันนี้ไม่มี น้ำลำไยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเอง ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูวิธีทำนะเพราะว่ารีบมากกว่านี้ หวานมาก แลดิส มาละขี้นก ผัก ยุงก็มา ทุกท่านได้อะไรกินตอนเย็นนอวันนี้ หวานมาก มาแล้วขี้นก มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก หัวมันไม่ทิ้งนะทุกคนเอาไปกินที่บ้าน กุ้งนึ่งเอา ไม่ได้ย่างนะวันนี้เพราะว่า หาถ่านไม่ได้ ใช้หม้อไฟฟ้านึ่งเอาเลยสะดวกดี สดมาก แลบดิ กุ้งก้ามกราม บางคนเขาทำซาชิมิก็อร่อยเหมือนกันนะแต่ต้องล้างคาวดีๆหวานมาก ซาชิมิกุ้ง น้ำจิ้มอร่อยมาก มะระขี้นก1 กิโลนะคะซื้อมา ยุงกัด มะระขี้นก ดีใจมากเลยนะคะที่แบบ ทำตามความฝันได้1ก้าวแล้ว อาจจะเป็นก้าวเล็กๆของใครหลายคนนะคะแต่ว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับ ช่องเล็กๆช่องนี้มากๆเลยนะคะถ้าไม่มีทุกคนให้กำลังใจก็คือ จะไม่มีช่องนี้ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า กินไปด้วยยุงกัดไปด้วย หัวมันไม่ทิ้งนะคะเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านเนาะ อันนี้อยากมาฉลองให้ทุกคน โอ้ยเข้าตา อยากมาฉลองให้ทุกคนแบบฟังเสียงเขียดนะคะวันนี้ แซ่บอร่อยว่าวังอลังการ ผัก กรอบกรอบ ยุงแบบเยอะ มะระขี้นก เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ได้ทำคลิป ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย